เราชอบที่จะค้นหาและรักในการศึกษา
นี่คือรายการวาไรตี้ที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าธรรมชาตินั้นน่าหลงไหลมากแค่ไหน ผมกาฟิลจินพันธ์พงษ์จันทร์อ้น
ผมเขาปั้นพัศวีก่อเกียรติสกุล และนี่คือรายการ Nerd on the Way การเรียนรู้คือการเดินทาง
กลับมาพบกับรายการเราเช่นเคยนะครับ ทุกวันเสาร์เวลา 9:45 ถึง 10:10 ครับ
กับรายการ Nerd on the Way ตอนนี้เวลา 6:30 น.นะครับ เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแม่วง จังหวัดกำแพงเพชร หรือที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่า
ช่องเย็นครับผม
เย็นสมชื่อเลยจริงๆนะฮะ
จริงครับ
เราอยู่ไปด้วยบรรยากาศหมอก เพื่อนๆจะเห็นหมอกเต็มเลยฮะไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือเลย คืออยู่ใกล้ๆที่จังหวัดกำแพงเพชรเลยครับเพื่อน
ใช่ครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 16 องศาเซลเซียสเลยนะครับ ถือว่าเป็นอากาศที่แบบเย็นสบายมากเลยนะครับ
ๆคือหนาวหนาวมากจริงๆและเรายังมีอีกหลายที่ที่จะพาไปในวันนี้เลย
ใช่ครับ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ โอ้ my god โอ้โอ้แต่ตอนนี้
บอกไม่ได้จริงๆ
ใช่แต่ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วง
เช็คแว่น
และตอนนี้เราอยู่ในช่วง
แว่นใหม่
เป็นช่วงที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเทรนด์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนโลก รวมไปถึงสิ่งที่น่าสนใจในปัจจุบันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้าง
ครับ และในวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจใหม่มาแรงนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คือธุรกิจสตาร์ทอัพเองครับ วันนี้ครับเราจะไปสัมภาษณ์กับเจ้าของธุรกิจ Zip Event ครับ คือพี่ขวัญ CIO และ Co-founder Zip Event ครับ
สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่ขวัญ CIO Co-founder Zip Event นะฮะ
ครับพี่ขวัญครับช่วยรบกวนอธิบายเกี่ยวกับธุรกิจสตาร์ทอัพให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับก็สตาร์ทอัพตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นคำที่ in trend อยู่เนาะใครๆก็พูดถึงนะครับก็ตามความเข้าใจของพี่นะครับบริษัทสตาร์ทอัพก็คือบริษัทที่เหมือนว่าเอานวัตกรรมหรือเทคโนโลยีใหม่ๆเอามาใช้ช่วยในการประกอบธุรกิจ
อืม
เพื่อที่แบบเหมือนว่าตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีขึ้นทำให้เหมือนว่าระบบอะไรมันทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็เพื่อที่ว่าจะสามารถทำให้ธุรกิจเติบโตไปได้เร็วขึ้นด้วย
อ๋อครับผม แล้วที่มาของ Zip Event นะครับเป็นยังไงเป็นมายังไงครับ
Zip Event ก็คือ ต้องขออธิบายนิดนึงว่า Zip Event เหมือนว่าเป็นระบบที่ ช่วยทั้งคนเดินงานแล้วก็คนจัดงานให้แบบสามารถมาเจอกันได้ง่ายขึ้น
อืมครับ
ก็คือในส่วนของ Zip Event เนี่ย เนื่องจากว่าแบบเหมือนตามที่เราแบบไปเคยเดินตามงานอีเวนต์ต่างๆเนาะอย่างเช่นแบบยิ่งพวกงาน
ครับ
Expo ใหญ่ๆเนี่ยมีแบบโบชัวอะไร
อ่า
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
โยนทิ้งเต็มไปหมด แล้วก็เหมือนว่าแบบบางทีลงทะเบียนเงี้ยก็มีคิวบ้างมีกระดาษต้องกรอกอะไรเยอะแยะไปหมด
เกลื่อน อ่า
ก็คือแบบว่าตรงเนี้ยเรามองว่ายังมีปัญหายังมีอะไรที่แบบเรายังปรับปรุงได้ก็เลยเกิดมาเป็นตัว Zip Event ตัวนี้ครับ
อืมคือพี่ก็เข้าไปจัดการเลยใช่ไหมฮะในอีเวนต์นั้น
ครับใช่ก็คือว่าเป็นระบบที่ช่วยให้ทางเหมือนว่าคนจัดงานเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ครับ
อืมครับ
แล้วตั้งแต่พี่ทำมานี่พี่พบปัญหาอะไรบ้างไหมฮะ
ปัญหาก็ ถ้าตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยเหมือนว่าทุกอย่างแบบเริ่มจากศูนย์หมดเลยคือเราไม่มียังไม่มี product ยังไม่มีเหมือนว่า connection อะไรเลยก็คือว่าต้องทั้งพัฒนาตัวแอปพลิเคชันใหม่ทั้งหมดแล้วก็ เรื่องของการเข้าหาลูกค้าก็ยากเหมือนกันเพราะว่าอย่างเราต้องการเข้าหาผู้จัดงานอย่างเงี้ยก็คือว่าต้อง คอยเหมือนว่าไปตามงานต่างๆ
อ่า
ครับ
ก็ลองเข้าไปคุยดูว่าเพื่อที่แบบ เข้าไปหาลูกค้าให้เจอลูกค้าจริงๆผมว่าเพื่อที่ว่าจะได้สามารถขายตัว solution ของเราได้ด้วยเพื่อที่แบบเราจะได้ feedback ต่างๆเพื่อที่แบบนำมาปรับปรุงได้ด้วยครับ
อืมครับ
โอ้โหครับแล้วพี่มีวิธีไงครับที่ทำให้คนรู้จักกับ Zip Event ของเรา
ก็ Zip Event ทางเราก็คือมีการโปรโมทหลายช่องทางเหมือนกัน ส่วนหนึ่งก็คือมีการโฆษณาก็จะเป็นโฆษณาออนไลน์เป็นหลักก็คือทาง Facebook แล้วก็มีทำเหมือนว่าพวก
อืม
SEO เพื่อให้ขึ้นใน rank ของ Google ด้วย
ทวิตเตอร์นี่ก็มี
Twitter ก็คือมีโปรโมทด้วยเหมือนกันครับทาง Twitter แล้วก็ Instagram ด้วยครับก็คือว่า
คือครบเลยที่เขาเล่นกัน
ใช่ครับก็คือครบที่แบบเหมือนที่ดังๆในไทยนะ
<laughs> ฮะ
แล้วก็ทางส่วนของ เหมือนว่ามีคอนเทนต์สามารถทำให้แบบคนที่แบบสนใจงานเข้ามาอ่านได้ด้วยก็คือมีเขียนบล็อกด้วยแล้วก็โปรโมททางพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กเหมือนกันก็จะมีทั้งแบบรีวิวงานหรือว่าแนะนำอีเวนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจครับ
อื ครับผม
ครับ
รบกวนพี่ช่วยแบบอธิบายเกี่ยวกับแอป Zip Event หน่อยครับว่ามีรูปแบบยังไงมีความสะดวกอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับก็คือ Zip Event เนี่ยจะมีในส่วนของคนที่สนใจเดินงานหรือว่าคนที่ต้องการหาว่าแบบมีงานอะไรน่าสนใจบ้างก็คือสามารถเข้ามาดูในแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ได้เลย ว่าแบบมีงานอีเวนต์อะไรที่กำลังเกิดขึ้นบ้างหรือแบบกำลังจะเกิดในเร็วๆนี้แล้วก็มีสถานที่จัดงานมีรายละเอียดคร่าวๆว่าแบบเป็นอีเวนต์แบบไหนบ้างครับ แต่สำหรับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรามีระบบที่ช่วยเหลือคนจัดงานในการทำระบบลงทะเบียนซื้อขายตั๋ว แล้วก็สามารถใส่ข้อมูลเหมือนว่าพวกข้อมูลแผนผังภายในงานรวมไปถึงพวกบูธโปรโมชั่นต่างๆด้วยเพื่อที่ว่า ทำให้คนเดินงานเนี่ยได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนมากขึ้น
แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ขวัญมากเลยนะฮะที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเราแล้วก็ให้ความรู้ใหม่ๆกับพวกเรานะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับครับ
แล้วอาทิตย์หน้านะครับ พบกันใหม่ครับกับช่วงแว่นใหม่อีกครั้งนะครับ เวลาเดิมสำหรับวันนี้ สวัสดีคร
ครัับบ๊ายบาย
บ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ในรอบๆจังหวัดกำแพงเพชรกันเลยนะครับ คือเรียกได้ว่าที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเนี่ย เป็น unseen เลยก็ว่าได้นะ คือหาชมได้ยากเหมือนกัน ใช่ไหมฟิล
ใช่เลยครับผม
เราลุยไปเลยดีกว่าไป
ไปเลย let's go ว้าว
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่
สุดเมืองกำแพง สุดแดนช่องเย็น
ณอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่โล พี่โลเป็นวิทยากรของเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้พี่โลจะพาเราไปพบกับอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็จะเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ
ครับ แล้วถ้าเดินศึกษาธรรมชาติเข้าไปข้างในนี้เราต้องระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับพี่โล
ก็จำพวกแมลงสัตว์กัดต่อยพวกนี้ครับ ถ้าสำหรับคนที่มาศึกษาธรรมชาติที่นี่ครับ
อืม
ในเรื่องของการใช้ยาป้องกัน
อ๋อเห็นว่าเป็นตัวคุ้นใช่ไหมครับพี่พวกผมเพิ่งโดนกัดกันมาเลย
ใช่ครับ
ใช่แบบโอ้โหเลือด
แดงเลย <laughs> ช้ำเลือดใช่ไหมพี่
ครับนั่นก็ชนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าเข้าไปสู่ข้างในเนี่ย จะเป็นพื้นที่ชื้นกว่าที่เรากางเต็นท์อยู่นะครับ
อ๋อครับแล้ว
ก็จะมี ตัวทาก ครับ
ตัวทากนี้ตัวทากตัว เล็กๆหรือว่าตัวใหญ่หน่อยพี่
ตัวเล็ก เวลามันดูดเลือดแล้วมันก็จะตัวใหญ่นะครับ
แล้วมันจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นไหมครับถ้าโดนแบบโดนกัด
ถ้าคนแพ้เนี่ยเหมือนกับว่ามันเรื้อรังมันจะหายยากตกสะเก็ด เวลาเราทาวิธีการป้องกันคือทายาหม่อง
อืม
ครับ
คือแต่งพวกผมแต่งตัวอย่างนี้คือเข้าไปในป่าได้ใช่ไหมครับพี่เข้าไปเดินได้ใช่ไหมฮะ
ต้องใส่เสื้อผ้าให้กลมกลืน แต่ก็นี่ได้ระดับหนึ่ง
เข้าได้
ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่าน
ครับ ผ่านครับ
แล้วถ้าถูกหลักนี้คือต้องแต่งยังไงเข้าไปครับพี่
ก็ใส่ให้รัดกุมอย่างพี่อย่างเงี้ยใส่ลายพรางแบบ
อืม
ชุด
คือต้องไม่มีช่องให้มันเข้าไปได้เลย
เพื่อนๆเราที่มาด้วยกันเนี่ยครับ
พังเข้ากับป่าไปเลยสีเดียวกันอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับพี่เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจะช้าผมว่าเราเข้าไปกันเลยดีกว่าไหมครับพี่
ครับเชิญเลยครับ
ครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติเหรอพี่ผมว่ามัน สนุกมันเหมือนได้ไปผจญภัยอะพี่คือเราไม่ต้องอยู่แต่ในห้องเรียนเราได้ออกไปดูของจริงเห็นนกเห็นต้นไม้อะไรอย่างนี้
ครับขณะนี้เราก็เข้าสู่เส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้วนะครับเราเข้าถึงพื้นที่จริง ขณะเดียวกันนะครับถ้าเราไปในระหว่างทางเราอาจจะเจอ พวกทาก เวลาโดน ดูดเลือดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เป็นแผลเล็กๆนะครับแต่มันจะนานนะครับกว่าจะหายใช้เวลานาน
ครับ
เด็ดอุ้มผางชี
นี่คือเขาบริโภคเขาก็กินน้ำอย่างนี้
ใช้ตรงนี้ครับ
นี่คือต้นน้ำมันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้นน้ำสายเล็กๆเนี่ยไปไหลรวมกันเป็นสายใหญ่ครับ
อืมอ๋อ นี่คือถ้าเกิดผมตักกินผมก็กินได้ป่ะพี่
กินได้ครับอันนี้คือน้ำบริสุทธิ์เลยลองชิมดู
อ่าใช่ใช่ใช่ตาน้ำผมลืมบอกเลยตอนเดินเข้าไปอย่างแรกคือ ไม่ไกลหรอกเราไม่ไกลจากที่เดินทางเข้าอุทยานนะ แล้วเราจะเจอตาน้ำเล็กๆก่อนที่แรกพี่เขาบอกว่าน้ำมันเย็นน้ำตรงเนี้ยที่หมู่บ้านเขาใช้หมดเลยเขาใช้กินหมดเลยกินได้หมดเลยฮะผมก็เลยลองขอลองกินดูไงไหนๆก็มาแล้ว โหมันเย็นจริงว่ะ
ไม่ต้องเหลือหรอกแม่ไหลเรื่อย เป็นไงครับคุณปั้น
โอเคใช้ได้เว้ยใช้ได้ แต่ไอฟิวมันไม่กล้าไงพี่ผมก็เลยเออก็ช่างมันเถอะคือมันก็ ไม่กล้าไงมันป๊อตไงเออลองกินคนเดียวก็ได้
แหมเมื่อกี้ไอ้ปั้น ไหนมึงว่าหุยไม่กล้ากินน้ำตูดป๊อตโธ่ พี่คิดดูน้ำมันมีแต่อะไรบ้างอะมีตะกอนและคือตะกอนเป็นแหละโพแทสเซียมแมกนีเซียมโอ้โหเซียมเซียมเซียมมีเยอะแล้วแบบ ไหนจะไข่ท่าอีกแล้วถ้าแม่งเข้ามาในตัวผมแล้วไข่เต็มเนี่ยโหผมจะมีขี้เป็นไข่เหรอ
<laughs> แล้วเดินต่อไปเรื่อยใช่ไหมพี่มันจะเป็นทางแบบทางชันอะแบบจะลงไปคือตาน้ำจริงๆของเขาอะคือมันต้องลงไปอีกพี่ แล้วเดินต่อไปเรื่อยใช่ไหมพี่มันจะเป็นทางแบบทางชันอะแบบจะลงไปคือตาน้ำจริงๆของเขาอะคือมันต้องลงไปอีกพี่ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆทางลงใกล้ๆทางลงมันจะมีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่งพี่เขาบอกว่าโอ้โหเห็นเด่นเลยเขาบอกว่าเนี่ยเหมือนเป็นบ้านของนกเลยตรงเนี้ย
ไทรอะครับต้นไทรใหญ่
ต้นไทรใหญ่ที่พี่ชี้ให้ดูตอนข้างบนใช่
ใช่
ใหญ่มาก
ไหมฮะ
ใช่ครับเนี่ยแหละครับแล้วทีนี้มันกับว่ากลับไปแล้ว ถูกอย่างว่าเนาะทีนี้ใช่ครับแล้วทีนี้กลับมาเขาก็เลยมาเหมือนกับว่าเซ่นไหว้
อ๋อ <laughs> เรารู้อยู่รู้กันอยู่นะคนไทย โอเคครับ
ครับ แต่ว่าอันดับแรกเขาเอาไปไม่รอเก็บกลับไปด้วยแต่ที่
คือแบบนี้ทำไม่ถูกเลยนะ
ต้องเก็บ ทำไม่ถูก
แล้วตรงเนี้ยนกอยู่เยอะแล้วแต่กลายเป็นว่าคนที่มาไม่ได้มาดูนกไว้พี่มาต้นไทรเพื่อมาขอหวย <laughs> แม่งลั่นตรงนี้แล้วคือเอาแบบขยะกล่องโฟมทิ้งวางไว้ใต้ต้นไม้เลยไม่รักษาธรรมชาติเลยคือพวกผมก็ต้องเข้าไปเก็บกันมันแย่ตรงนี้คือถ้าเกิดใครจะมาลองขอหวยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้เอาเป็นใบตองมาดีกว่าผมก็ไม่คิดว่าจังหวัดกำแพงเพชรคืออากาศจะเย็นได้ถึงขนาดนี้คือผมคิดว่าต้องไปถึงภาคเหนืออะไรเงี้ยมันถึงจะได้อากาศแบบเนี้ยต้องมีหมอกแบบเนี้ยคือต้องภาคเหนือเท่านั้นคือต้องไปถึงเชียงรายเชียงใหม่ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยฮะกำแพงเพชรแค่นั้นเองคือหนาวมากจริงๆอยากให้ทุกคนไปลองดู แล้ว โห ยิ่งตอนเข้าไปในป่านะ ตอนเช้าๆแบบ ฟินอะพี่ฟินจริงๆ
สวัสดีครับ พบกับผมเจมส์สุวัชรินทร์ธรรมนัสกุลในช่วงแว่นตระเวน และตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ณจังหวัดชลบุรี และแน่นอนครับเมื่ออยู่กับเจมส์ก็ต้องมีแต่เรื่องกินเท่านั้นแหละครับ วันนี้เจมส์จะพาท่านผู้ชมไปพบกับร้านหมูสะเต๊ะร้านดังต้นตำรับและเป็นเจ้าแรกของจังหวัดชลบุรีเลยครับผม อยากรู้ว่าเด้ว่าเป็นร้านยังไงร้านชื่อว่าอะไรใช่ไหมครับถ้าอยากรู้ก็ไม่ต้องรีรอกันเลยไปที่ร้านนั้นกันเลยครับผม และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็มาอยู่กันที่ร้านหมูสเต๊ะอพอลโลแล้วนะครับ ร้านที่เขาว่ากันว่าเป็นต้นตำรับและเจ้าแรกของจังหวัดชลบุรีกันเลย พามนี่คือหมูสเต๊ะที่เราได้สั่งมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นยังไงล่ะ สีสันของมันน่ากินใช่ไหมเหลืองทองเลยทีเดียวนะฮะ ผมก็อดใจรอไม่ไหวแล้วไปชิมกันเลยดีกว่าว่าร้านที่เขาบอกว่าเป็นตำนานเนี่ย จะเป็นยังไงมันจะอร่อยเด็ดดวงขนาดไหน กินกันเลยครับ หมูสะเต๊ะเนี่ย หวานหอม อร่อยอ่ะนุ่มด้วย บวกไปกับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้านนี้เขาบอกว่าเป็นสูตรลับ ของร้านเลยนะครับที่ไม่มีที่อื่นเหมือนแล้วก็ ไม่มีที่ไหนเลียนแบบได้เลย แล้วเขายังบอกอีกนะว่า signature ของร้านเนี้ย คือขนมปังปิ้ง ที่เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วเนี่ย มันจะเด็ดดวงมากมันอร่อยจริงๆเรามาลองกันเลยดีกว่าว่ามันจะจริงหรือเปล่า และนี่คือจุดเด็ดของร้านนี้นะครับจุดขายเลย ก็คือ หอยจ้อปู ดูสิครับแน่นขนาดไหนเขาว่ากันว่า ข้างในเนี้ยมีแต่ปู เนื้อแน่นๆเยอะๆใหญ่ๆเลย เราไปพิสูจน์กันดีกว่าว่ามันจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่านะครับ ผมจะฉีกให้ดู ร้อนร้อน โอ้ โหท่านผู้ชม สุดยอดครับ ใหญ่จริงๆผมกินเลยละกัน ไป อร่อยมากครับ จริงๆแบบมันหอมกลิ่นทะเลอ่ะ แบบพูดได้เลยว่าปูสด แล้วก็ เสิร์ฟร้อนๆอย่างนี้นะครับจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยเนี่ย มันทำให้ยิ่งแบบฟินอ่ะ ฟินจริงๆแบบอร่อยมาก กินต่อละ ก็ฟินกันไปตามๆกันนะครับสำหรับหมูสะเต๊ะแล้วก็หอยจ้อสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะมากินแล้วก็ฟินกับผมแบบนี้นะครับก็มากันได้ที่ร้านหมูสะเต๊ะอพอลโลร้านตั้งอยู่หน้าปากซอยท่าเรือพลีและร้านเปิดทำการในเวลา 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่ไหวแล้วผมอยากกินมันต่อแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และในวันนี้นะครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายในรายการของเราแล้ว วันนี้พวกเราได้พาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติที่สามารถหาดูได้ง่ายเลยนะฮะในอำเภอแม่วงจังหวัดกำแพงเพ
กำแพงเพ
ชร
ชร สถานที่ที่ท่องเที่ยวที่คุณผู้ชมอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่า ธรรมชาตินั้นน่าหลงใหลมากแค่ไหน และอย่าลืมติดตามชมรายการของพวกเรา Nerd on the Way
Nerd on the way
การเรียนรู้คือการเดินทาง ทุกวันเสาร์เวลา 9:45 ถึง 10:10 ครับ
ครับและวันนี้พวกเราขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินเลยนะครับ อย่างที่ ภูสวรรค์
และในวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ บ๊ายบาย